มาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ จัดหนึ่งชุดเบาๆอ่ารอบบ่ายนะครับ เต่าสามรวยเนื้อนวะโลหะนะครับตอกโค้ดซ้ายบน สภาพสวยเดิมนะครับ สามรวยเนื้อนวะโลหะ จมูกโด่งๆเอา สองพันหกร้อย บาทนะครับ สองพันหกร้อย บาท สามรวย หลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะนะฮะหลวงพ่อนาถ <coughs> หลวงพ่อนาถปฏิโทอายุแปดสิบเอ็ดปีนะครับสายเหนียวเมืองกาญ กระไหลเงินนะฮะห้าร้อยบาทนะครับ พระพิมพ์ขี่นกหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ขี่นกเนี่ยถ้าคนเก็บสายเนื้อดินของหลวงพ่อฤาษีเนี่ยจะรู้ว่าเป็นพิมพ์ นิยมนะครับนิยมสุดแล้ว องค์นี้มาสภาพสวยนะครับขี่นก ขี่นกหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท เหรียญรุ่นสองหลวง พ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะฮะ รุ่นสองหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม สวยๆ หมื่นกว่านะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีเลขสองนะมอง ตาเปล่าจะเห็นนะครับเลขสอง บล็อกเป็นบล็อกเดียวกับเหรียญรุ่นแรกนะครับ สภาพนี้ในกลุ่มขายกัน สี่ถึงหกพัน นะเห็นนะครับ เหรียญรุ่นสองหลวงพ่อเงินเอา สามพัน นะครับ สามพัน บาท <coughs> ชินราชเนื้อผงน้ำมันนะครับ ปีหนึ่งห้านะครับหลวงพ่อกวยปลุกเสกออกวัดดอนดูนะครับ <coughs> มีในหนังสือเล่มฟ้านะฮะเอาสี่ร้อยบาทนะครับหลวงพ่อกวยเสกนอกวัดนะฮะวัดดอนดูอยู่อำเภอสรรบุรีใกล้ๆกันนะครับ ป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ <coughs> ภาคสวยนะแต่ว่า <coughs> บางทีถุงเขาเปื้อน ป้องอ้อยปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว เหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มนะครับ เอาสักแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อผาง ปีหนึ่งสองนะครับ เอาสี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยบาท หลวงพ่อผางปีหนึ่งสองสี่ร้อยบาท หลวงพ่ออินวัดไซงามเหนือนะครับจังหวัดกำแพงเพชร สายเหนียวนะครับ ปีสองห้าสองศูนย์นะหกร้อยบาท หลังธรรมจักรนะครับหกร้อย หลวงพ่อเท่าปีหนึ่งเก้านะครับพ่อกวยเสก หลวงพ่อเท่าวัดข้างคาวนะฮะองค์นี้สภาพสวยเลยนะครับ กระไหลทองเต็มเหรียญเลย เอาเก้าร้อยนะฮะเก้าร้อยบาท ป้องอ้อยเล็กนะครับหลวงปู่เพิ่มนะครับแปดร้อยผิวสวย ประหลอดนะครับ ป้องอ้อยเล็กแปดร้อย ปิดตานะมิหลวงปู่ศรีนะครับห้าร้อยบาท คัดสวยนะครับพัดสวยพระไม่ลาน ห้าร้อยบาท หลวงพ่อกลั่นขันหามปีศูนย์แปดนะครับองค์นี้เป็นกระไหลเงินนะฮะ กระไหลเงินไม่ค่อยเจอนะครับ คานหามปีศูนย์แปดหลวงปู่ดูปลุกเสก เอาหกร้อยนะฮะคานหาม วัดคานหาม กริ่งใบหลวงพ่อเกษม เอาสี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยบาท กิ่งใบหลวงพ่อเกษม เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดช่องลมนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดช่องลมปีสองสาม อายุครบเจ็ดสิบเจ็ดปีนะ ยี่สิบห้าธันวา เอาสี่ร้อยนะครับหลวงพ่อแก้ววัดช่องลม สี่ร้อยบาท ชินราชหลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วปีสองสี่เก้าเจ็ด หลังยัน เอาเจ็ดร้อยนะครับเนื้อผงพุทธคุณ เจ็ดร้อยบาท <coughs> รูปหล่อหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับ ครบแปดสิบปีอายุครบแปดสิบปี หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี หกร้อยบาทนะครับ รูปหล่อครูบาอินทจักรนะครับจังหวัดเชียงใหม่กระไหลทอง เอาหกร้อยบาทนะฮะหกร้อยบาท พระล่วงดอยสุเทพนะหลังเจดีย์นูน สวยนะครับ สภาพสวยเลย พระล่วงดอยสุเทพ น่าใช้นะครับปุโตะพ่อกวยเสกประสบการณ์เยอะมากนะฮะ หกร้อยบาท หกร้อย ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์นะครับ ดีไลน์ A C A L L E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์ ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับสวัสดีครับ